จะชวนเพื่อนๆทุกคนมาทำเมนูโรลสาหร่ายทอดไส้ไข่หวานปูอัดนะครับโรลข้าวห่อสาหร่ายสไตล์ญี่ปุ่นนะครับไส้แน่นๆเลยนะชุบแป้งทอดกรอบอร่อยครบรสครบเครื่องโดยไม่ต้องปรุงรสเพิ่มเลยนะฮะ ไส้แน่นนะครับไส้แน่นนะครับพี่น้อง CIY กับเชฟน่านวันนี้นะครับจะชวนเพื่อนๆทุกคนมาทำเมนูโรลสาหร่ายทอดไส้ไข่หวานปูอัดนะครับบอกได้เลยว่าเป็นเมนูที่อร่อยเกินคาดและง่ายกว่าที่คิดมากเลยนะฮะโรลข้าวห่อสาหร่ายสไตล์ญี่ปุ่นนะครับไส้แน่นๆเลยนะชุบแป้งทอดกรอบอร่อยครบรสครบเครื่องโดยไม่ต้องปรุงรสเพิ่มเลยนะฮะเพราะวันนี้นะครับเชฟน่านมีตัวช่วยอย่างรสดีเมนูแป้งชุบทอดปรุงรสสำเร็จนะครับที่มีรสชาติอยู่แล้วนะทำให้เราสามารถที่จะทำเมนูชุบแป้งทอดได้ง่ายขึ้นมากนะครับแถมยังกรอบอร่อยง่ายและสะดวกขึ้นเยอะเลยนะฮะจะมีวิธีการทำยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลย วันนี้นะครับเราจะทำให้แบบง่ายมากๆโดยที่เรามีข้าวญี่ปุ่นที่ปรุงรสชาติเป็นข้าวซูชิอยู่แล้วนะครับแล้วก็ในส่วนของไข่หวานนะครับในส่วนของไส้เพื่อนๆสามารถที่จะไปแบบไปสร้างสรรค์กันเองได้แต่วันนี้นะครับเราจะใช้ไข่หวานปูอัดแล้วก็แตงกวาญี่ปุ่นเป็นหลักส่วนไข่หวานนะครับเดี๋ยวนี้สามารถที่จะเลือกซื้อได้สำเร็จรูปก็มีนะหรือเพื่อนๆถ้าอยากทำเองนะครับเดี๋ยวจะแปะลิงก์ของ CIY เทปเดิมๆที่มีทั้งข้าวญี่ปุ่นและกระบวนการทำไข่หวานให้เพื่อนๆลองเอาไปทำด้วยตัวเองด้วยได้นะฮะวันนี้นะครับไข่หวานนะครับแบบนี้เลยโอ้โหสวยๆนะ เราก็จะนำเขามาหั่นให้เป็น ชิ้นตามที่เราต้องการ ไข่หวานนะครับ หั่นเรียบร้อย จากนั้นเนี่ยเราจะไปเตรียมตัวแตงกวาญี่ปุ่นกันเอาแตงกวาญี่ปุ่นเนี่ยครับหั่นท่อนเราก็จะเอามาหั่นตามความยาวของสาหร่ายที่เราต้องการก็จะได้ไซส์ของแตงกวาที่พอดีพอดี เสร็จแล้วง่ายแค่นี้เองจากนั้นเนี่ยต้องเอามาห่อกับสาหร่ายนะครับซึ่งเพื่อนๆก็ต้องมีอุปกรณ์ตัวเสื่อไม้ไผ่ตัวนี้ด้วยนะครับ เวลาห่อจะได้สวยงามเนาะ บอกเพื่อนๆอย่างนี้ว่า สาหร่ายที่เอามาใช้เป็นสาหร่ายโนริปกติแล้วเนี่ยสาหร่ายทำซูชิเนี่ย อาจจะมาเป็นไซส์นี้ก็ได้หรือมาเป็นแผ่นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเราก็จะนำแผ่นสี่เหลี่ยมจัตุรัสมาหั่นครึ่งก็จะได้ไซส์เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้ายาวๆแบบนี้นะครับนี่ นำด้านที่เป็นด้านเรียบให้เป็นด้านที่เราจะทำงานกับเขาก็คือวางข้าวอยู่ในนั้นนั่นเอง ตอนนี้ต้องเตรียมน้ำมานิดนึงนะครับ เพื่อจะใช้เกลี่ยข้าวไม่ให้ข้าวติดมือเนาะขั้นตอนนี้น่ะเราก็จะใช้ข้าวที่เราปรุงไว้เรียบร้อยนะครับ เป็นข้าวญี่ปุ่นเนาะ ใช้ไม้พายช่วยเกลี่ยก็ได้ แล้วก็ใช้ น้ำจุ่มเนี่ยแล้วก็ เกลี่ยให้เขาทั่วกันมันก็จะไม่ติด แล้วก็ตรงปลายทางของตัวสาหร่ายนะครับ ให้ติดเม็ดข้าวไว้นิดนึง เวลาเราโรลปุ๊บมันจะได้ติดกันนะครับพอเราเกลี่ยข้าวเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็โรยงาขาวคั่วซะหน่อย มันจะได้แบบเพิ่มมิติความหอมให้กับเราอีกขั้น ตอนนี้ เราก็นำเครื่องแน่นๆของเราใส่เข้าไปนะฮะ มีปูอัด มีไข่หวาน แล้วก็มีแตงกวา ขั้นตอนวัดใจของเรานะครับ เราจะห่อครับ จับไม้ไผ่ขึ้นมาด้วยนะ แล้วเราก็ห่อลงไป แล้วเราก็เปิดไม้ไผ่ขึ้น แล้วก็วกวนวนไป วนไปนะครับ วนไปจนครบนะ นี่นะฮะ เราก็จะได้โรลสาหร่ายเส้นแน่นๆแบบนี้นะครับ กลมๆสวยๆเลยนะ ไม่จบเท่านี้ เราจะนำไปชุบทอดให้มันกรอบแล้วก็มีรสชาติเพิ่มขึ้นเนาะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะห่อให้ครบเรียบร้อยก่อน แล้วเราทอดทีเดียวนะครับ ทีนี้นะครับเราก็เหลือแค่ขั้นตอนชุบแป้งแล้วนำลงทอดแค่นั้นเองนะฮะซึ่งกระบวนการชุบทอดนะครับเชฟน่าจะใช้รสดีเมนูแป้งชุบทอดปรุงรสสำเร็จรสต้นตำรับตัวนี้เลยนะฮะบอกได้เลยว่าจะแค่เอาเขาไปผสมกับน้ำเย็นก็สามารถที่จะใช้ได้เลยนะครับรสดีเมนูนะครับแป้งชุบทอดปรุงรสสำเร็จนะฮะเป็นแป้งที่มีรสชาติปรุงรสสำเร็จจากเครื่องเทศและเครื่องปรุงรสชั้นดีนะครับทำให้เมนูชุบทอดของเราเนี่ยทั้งกรอบอร่อยโดยไม่ต้องหมักแล้วก็ไม่ต้องปรุงรสเพิ่มเลยนะฮะแล้วเขาก็จะมี2รสชาติด้วยกันนะครับแบบนี้เลยนะฮะรสแรกก็คือรสต้นตำรับนะครับก็จะหอมกระเทียมพริกไทยนะครับส่วนรสที่2เนี่ยคือรสเผ็ดร้อนนะรสเผ็ดร้อนเนี่ยก็จะแซ่บจัดจ้านด้วยเครื่องเทศและพริกปาปริก้านะฮะสองรสนี้นะฮะเพื่อนๆนะครับสามารถที่จะเอาไปชุบทอดเนื้อสัตว์หรือผักก็ได้หมดนะครับกรอบอร่อยทำง่ายนะครับครบรสครบเครื่องโดยไม่ต้องหมักหรือปรุงรสเพิ่มเลยนะฮะจบปัญหาใครก็ตามที่ปรุงรสไม่เก่งนะครับได้รสดีเมนูแป้งชุบทอดปรุงรสสำเร็จซองนี้อร่อยครบครันไปเลยนะฮะเดี๋ยวเราก็จะใช้สูตรต้นตำรับรสต้นตำรับของเราซองนี้นะครับ เอามาใช้1ซองเลยสำหรับสูตรนี้ นี่แป้งชุบทอดเรียบร้อยนะครับ โอ้โห กลิ่นเครื่องเทศมากระเทียมพริกไทยเดี๋ยวมันเข้าจมูกแล้วเราก็ใส่นี่เลยน้ำเย็นนะ แป้งผสมเรียบร้อยนะครับเราต้องเทสน้ำมันว่าร้อนได้ที่หรือยังเราก็การที่เอาแป้งเนี่ยไปหยอดลงปุ๊บ ถ้าฟูขึ้นมาแบบนี้นะฮะแปลว่าโอเคแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะ นำตัวข้าวห่อสาหร่ายของเราเนี่ยมาลงทอดเลย วิธีการทอดนะครับเพื่อนๆดูดีๆนะครับเราจะเอาชุบแป้งทอดแป้งเขาจะเกาะตัว ทั้งส่วนของสาหร่ายเนาะแล้วเราก็จะค่อยๆหย่อนเขาลงทอด หย่อนลงไปนะอย่ายุ่งกับเขาปล่อยให้เขาทอดไป นี่ครับ กรอบเหลืองทองนี่บอกให้ว่าเมนูประเภทนี้นะครับเป็นเมนูสไตล์เกาหลีนะแต่เราเอามา featuring กับญี่ปุ่น โดยการที่ไส้เป็นญี่ปุ่นปกติคนเกาหลีจะเรียกเมนูประมาณนี้ว่าคิมาริก็คือเอาโรห่อสาหร่ายเนี่ยไปทอดนะครับแต่เขาจะแบบชิ้นเล็กกว่าเรามากเราชิ้นใหญ่ตอนนี้อุณหภูมิได้ที่แล้วนะครับเพื่อนๆก็สามารถที่จะทอดต่อจนครบได้เลย เรียบร้อยนะครับโรสาหร่ายทอดของเราเนี่ยสำเร็จเรียบร้อยเลยนะฮะสีสันเนี่ยน่ากินมากๆดูจากภายนอกนะครับบอกได้เลยว่ากรอบแน่นอนก่อนที่จะจัดจานนะครับเชฟนั่นขออนุญาตชิมขณะที่มันยังแบบอุ่นๆร้อนๆแบบนี้เลยนะฮะนี่ จะหั่นให้ดูนะครับว่าข้างในเนี่ยหน้าตามดีขนาดไหน นี่ข้างในพระเจ้าช่วย ไส้แน่นนะครับไส้แน่นนะครับพี่น้อง สัมผัสเนี่ยมาครบเลยนะครับอร่อยมากไม่ต้องจิ้มเลยนะฮะกินเปล่าๆแบบนี้นะครับดีที่สุดนะฮะเพราะว่าเขามีรสชาติของทั้งกระเทียมพริกไทยครบรสครบเครื่องสุดๆไปเลยนะฮะและถ้าเพื่อนๆได้กินแบบร้อนๆแบบที่ผมกินนะรับรองว่าฟินมากๆเดี๋ยวเราไปจัดจานกันเลยไป อร่อย เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับ กับเมนูโรลสาหร่ายทอดนะครับ บอกได้เลยว่าถ้าใครกลัวทอดไม่อร่อยนะครับ เมนูนี้เนี่ยง่ายและอร่อยอย่างแน่นอนนะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะเอาไปทำตามกันได้เลยนะฮะและคนไหนนะครับที่สนใจสินค้ารสดีเมนูแป้งชุบทอดปรุงรสสำเร็จก็สามารถหาซื้อได้เลยนะครับที่ 7-Eleven นะครับ Lotus Big C และซูเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำนะครับร้านค้าทั่วไปก็มีนะครับ หรือจะเป็นช่องทางออนไลน์นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Lazada และ Shopee ก็มีนะครับ เดี๋ยวทางทีมงานจะขึ้นลิงก์ให้ทาง description ด้านล่างนี้เลยนะฮะ เมนูถัดไปนะครับ CIY จะมีอะไรมานำเสนอเพื่อนๆนะครับ อย่าลืมติดตามนะฮะและวันนี้อย่าลืมว่าผมทำได้คุณก็ต้องทำได้เช่นกัน Cook It Yourself นะครับ